ป๊าป๊าเรือเขาสวยนะ
ได้ไหม
ใช่ เกมนี้เรือสวยนะ เนี่ยป๊าป๊าเรือเต็มเลย
มีฉลามแน่เลย
เฮ้ยป๊าป๊าไปฉลามดูดูดิ
อืม
เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเรือปลาฉลาม อือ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  กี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  นี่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  กลางกลางกิง ปิง ปิง อืม โอ้ยป๊าป๊าไปฉลาม
เอาฉลามเขากัดเราได้ไหมปิดประตูกันลูก
กัดเราได้สิ
ปิดประตูกันปะ
เพราะอะไร
เปิดแอร์นั่งเล่นข้างในไหม
โอเค
แต่ห้ามเล่นนานนะ
เล่นได้กี่นาที
อ่าสักชั่วสองชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วกันชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเดี๋ยวดูก่อนโอเคไหม ดูพฤติกรรมตาหนูว่าถ้าตาหนูมันแบบมันทำแบบที่ป๊าป๊าห้ามบ่อยก็แบบว่าจะให้พักเร็วขึ้นโอเคไหมครับ
โอเค โอเค แต่ฉลามเขากัดเราได้นะ
ต้องระวังนะ
กัดเราแล้วเราตายเกิดใหม่เลยนะ เราจะเกิดใหม่จริง
ใช่ไหม
อืม อืม อือ
อือ
พัง ดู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 เรือนั่งด้วยกันได้นะ
อ๋อ ว่าแต่งตัวเป็นอะไรดีอ่ะแบบตลกตลก
เรือชนกันแน่นอน
อู้
ใครพังเรือ อู้อู้แต่อู้อู้ แง่แง่แต่
แล้วชุดนี้เท่ไหมดูดิ เนี่ย
เท่
ฮะ
เท่อยู่นะ อื ป๊าไม่มีคนขับ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปไกลแล้ว
จะมานั่งหาเก้าอี้มานั่งตรงนี้มาโอเคไหม
ป๊าป๊ารอก่อนนะเดี๋ยว
จะเป่าหัวให้หนูด้วยเดี๋ยวหัว หัวไม่แห้งมันจะทำให้ไม่สบาย รู้ไหมครับ
ครับ
มาลูกมา
เฮ้ยพระ
มาลูก
ป๊าป๊าขึ้นเรือกันเลยได้ไหม
เป็น ไม่ใช่พระนี่เขาเรียกฤาษีฤาษี มาเร็ว
มาเร็วเดี๋ยวพาขึ้นเรือมาเร็ว
มา อาอยู่ไหนแล้วมานั่งนี้เนี่ยนะ แม่ป้าพูดไม่ต้องพูดบ่อยแล้วลูกหนูถึงชอบโดนดุไงลูกรัก
เนี่ยป๊าป๊าเรือนี่แหละ
วางก่อนค่อยขึ้นวางก่อนนิดเดียวไม่งั้นเดี๋ยวหนูนั่งไม่ถนัด โอเคไหม
โอเค ว่าเนี่ยถอยหลังมาให้ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวป้าไปเอาหมอนให้หนูก่อนจะได้นั่ง
ไป
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอาหมอนให้หนูก่อนจะได้นั่งถนัด
เฮ้ยปลาฉลาม
พิงสิพิงถนัดไหมพิงพิงลองพิงดูดิ
บ๊อบปลาฉลาม
นี่ ดีไหมโอเคไหมมันจะตกหรือเปล่า
โอเค เหม็นอะไรไหมนะตด
อือหือใช้ได้เลยนะ
ป๊าป๊ามาขึ้นเรือกันในตอนมาป๊าป๊า
กินอาหารอาหาร เออเออใจเย็นสิลูกใจเย็น ไป
นี่ขึ้นเรือเร็
มาแล้ว
ว มีเก้าอี้ด้วยเห็นไหม
ครับแล้วเราทำอะไรกับฉลามได้บ้างว้าย
เนี่ยเรือในตัดเรือในตัดเนี่ย
แล้วทำอะไรกับฉลามได้บ้างอะลูก
ป๊าป๊ามาขึ้นเรือเร็ว
นี่ไงเอาขึ้นผิดคัน
ขึ้นเรือในตัดเนี่ย
เรือตาคันไหนอะ
นี่ไง
อยู่คนละฝั่งเลยเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไปกำลังไปแล้วป๊าป๊าสามารถทำอะไรได้ไหมกับฉลามไม่มีปืนยิงไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรเลย มีแต่ช่องเฉยๆ
เอ๋มามาแล้ว
กี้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 
เฮ้ยอันนี้ดีจัง
เออขึ้นมาเร็ว
ป๊าป๊าอยู่นี่นี่อยู่ในกรงเลยตาจอดก่อนนี่นะกรงในนี้อ้าย
ป๊าป๊า อืม ป๊าป๊ามีที่นั่งนะเนี่ย ไม่ไปนั่งเหรอ
อืม ไหนอ่ะป๊าอยากอยู่ข้างตานี่ไงตรงนี้อ่ะที่นั่ง
ไม่ได้
เขาไม่นั่งให้เลย อ๋อนี่เหรอ
ใช่ เห็นเรือเพื่อนไหม
มีไงข้างหน้าข้างหน้านู่นนู่นเห็นไหม
เห็น
จูบปลาเท่ไหม
เท่มาก
นี่นี่
ป๊าป๊าปลาฉลาม
ได้เห็นแล้วนี่เท่ไหมวะเป็นฤาษีเห็นไหม
เห็น
ฤาษีเลี้ยงผี
เดี๋ยวชนปลาฉลาม
เออเออพังพังเอ้ยป๊าหนีเอ้ยกลัวปะกลัวเว้ยเอ้ยป๊าไม่ชอบปลาฉลามพูดจริงๆเหรอไม่ชอบหัวใจป๊าเต้นแรงมาก
อือ ป๊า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 
เออแบบป๊าไม่ชอบปลาฉลามที่สุดในโลกเลยป๊ากลัวหัวใจ
อะไรเนี่ย
เต้นโคตรแรง
ป๊าป๊าอะไรเนี่ย
ไม่รู้เพื่อนเอาเรือมาไงอ่ะ
อาจจะโดนปลาฉลาม ป๊าป๊ามาเดี๋ยวพาขึ้นเรือ
มาไป
นี่ป๊าป๊ามาทางนี้มาทางนี้
ไปแล้วมาแล้ว
เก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 
ไปเล่นด่านเดิมได้ไหมด่านออบบี้อ่ะด่านที่เป็นกระโดดกระโดดอ่ะ
เกเก ป๊าป๊าแบตจะหมด ชาร์จให้หน่อย ขอบคุณครับ นี่บอกว่าเดี๋ยวเป็นคนขับนะนี่บอกว่าที่นั่งตรงนี้นะ
อืม
อยู่ตรงในตันน่ะ นั่งแล้วเหรอ
อ้าวว้ากระโดดขึ้นมาชั้นสองมานั่งข้างบน นี่
ป๊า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 
อ้าวผิดการเหรอ
ในตาขับนะขับไม่ได้
เราไปไปอีกลำไหมล่ะลำใหญ่ไหมลำนู้นอ่ะ เนี่ย
มา
มาเร็ว
เดี๋ยวขับเองนะ
อ่ามามามา
เพื่อนก็จะขึ้นด้วยอ่ะ
ป๊าจะไปนั่งข้างหน้าตรงนี้นะ
ไม่ได้อันนี้เป็นคนขับ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อขอโทษ ขึ้นเลยทันไหมไป
กิ๊ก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  อืมเฮ้ยนี่ดัดเบียดเพื่อนเพื่อนชนป๊าป๊า
อืมป๊าป๋าเองนะป๊าป๋าอ้าว ทำไมป๊าป๋ากระเด็นมาตรงนี้อ่ะ เฮ้ย มีฉลามข้างล่างเหรอ
ไป ใครจะ
เออตายคนหนีเราเราไปคันเดิม ไปทำร้ายลูกฉันวะ มาเร็ว
เฮ้ ป๊าป๊าช่วยด้วย
เนี่ยมาเร็วมาเร็ว
อึ๊บ
เออ
อึ๊บ
ไปนั่งข้างใน
อืม ป๊าป๊ามีน้ำโผล่ออกมาเห็นไหมเนี่ย่
ใช
ตืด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 ป๊าป๊าจะถูกไหมขับเรือน่ะ
<laughs> ก็ได้ก็เพลินๆดีไม่สนุกไม่ถึงกับสนุกแต่เพลิน
แล้วจะกระโดดออกละแล้วเนี่ยจะให้ป๊าป๊าฉลามมากินป๊าป๊านะ
ๆเออไม่เอาไม่เอา
จะให้ป๊าป๊าจะให้ฉลามแขะขับแทนในตัด
ไม่แบบว่าขึ้นไม่ได้อ๋อเรือเรือไม่เอาปลากลัว ปลาไม่ชอบปลาฉลาม พูดจริงๆนะนี่ปลากลัวมาก
เรือนี้สบายสะดวกสบายไหมไม่มีใครมารบกวนอ่ะ
ใช่สะดวก
อ้าว
เอ้ยสุดแล้ว ถอยหรือเปล่า เอ้ยมาตกน้ำตัดจอดจอดเดี๋ยวนี้ เออกลัวกลัวไป
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวถอยหลัง
มาสำรวจเห็นไหม
ตกนะ
ไม่ตก
ป๊าป๊าตกนะ
ไม่ตกไม่ตก
สะบัดให้ร่วงเลยนะ
นี่กระโดดได้ด้วยอ่ะสะบัดดิสะบัดดิ สะบัดแหมไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงเห็นไหม
เห็นเรือถอยหลังไหม
ฮะ
เห็นเรือถอยหลังไหม
เห็นสิ ไม่ไปเล่นเกมแบบแกล้งเพื่อนบ้างเหรอ
ไม่ เล่นเกมเรือดีกว่าสนุก
ทำไมอ่ะ แต่อาจจะชอบท่องโลก ป้าไม่ค่อยชอบ แต่เล่นได้เล่นกับหนูได้ไม่เป็นไรเล่นได้เสมอแหละเออ
ไป ถึงแล้วสถานีอุดรรถที
รถไฟรถเรือเรือ
ป๊าป๊าไปกันเถอะ
อ่า
ออกจากน้ำบ๊ายบายนะทุกคน ป๊าป๊าเดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไปเรืออื่นมา
เรือเล็กไหมล่ะเรือเล็กๆแข่งกับป๊าดีกว่าเอาไหม เอาไหม
โอเค
ฉลามขึ้นฝั่งแล้วดูดิ
มาป๊าป๊าแข่งกัน
เออป๊าต้องรอในตันไปก่อนป๊าจะเอาเรือเหมือนในตันไง
ถ้า
เออ
ถ้าเรากด
เอาคันนี้ดีกว่า
ถ้าเรากดอีก แง
เอ้ ยในตันฉลาม เขาตามป๊าป๊า
เดี๋ยวป๊าป๊าพังแน่นอนแหละ
ไม่พาป๊าให้เขาไปกินในตันก่อน เอ้ยป๊าเหลือแค่นี้ อ่า
ป๊าป๊าเขามากินในตัดไม่ได้
อืม ป๊าขับเร็วเหรอ
แข่งกันป้าว่าใครจะถึงก่อน
โอ้ป๊า